ผมสวัสดีช่วงเที่ยงๆครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูผักหวานป่าที่ที่ผมปลูกไว้ที่ผมปลูกไว้ใน ในสวนป่ายางนานะครับ เป็นยังไงบ้างผักหวานป่ารุ่นนี้ ดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้อายุสามปีอายุสามปีนะครับแต่ก็ยังไม่โตเท่าไหร่เพราะในโซนเนี้ยมันเป็น อ่าเป็นเป็นป่ายางนานะครับป่ายางนาแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นที่ ที่ของอีกอีกคนอื่นนะครับ ก็ผมก็มาปลูกไว้ตรงขอบขอบนะครับขอบขอบที่นะครับอ่ะนี่ก็อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็สามปีนะครับ สามปีโตแค่นี้เองนะครับ ต้องบอกว่าไอ้ในโซนเนี้ยในโซนที่อยู่ในในป่ายางนาโซนเนี้ยผม ผมไม่ไม่ได้ยังไงครับผมปลูกแบบ ปล่อยเป็นธรรมชาติครับแค่ให้น้ำอย่างเดียวเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรผมไม่ค่อยสนใจนะเรื่องไม้ เรื่องของพี่เลี้ยงร่มเงาเนี่ยมันก็ดีแล้วแหละนะครับ อืมมันก็มีต้นใหญ่นะต้นใหญ่ที่พ่อปลูกไว้ครับอันนี้ก็ น่าจะเกือบสิบปีแล้วแหละแล้วผมมาปลูกเสริมอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาไปดู ผักหวานป่าสายพันธุ์ที่ไม่น่าปลูกเพื่อ เพื่อการค้านะครับเพื่อขายยอดนะพันธุ์นี้มันไม่เหมาะเลยนะครับ พันธุ์เดี๋ยวพาไปดูเลยว่าเป็นยังไง นี่ พันธุ์ที่ไม่เหมาะมากเลยนี่นะครับเป็นผักหวานผักหวานป่า อันนี้ครับยอดเขียว ยอดเขียวใบใบแหลมนะครับเนี่ย ยอดเขียวใบแหลม ดูนะ ดูใบเขาครับเนี่ยใบจะแหลมๆนะครับหรือบางคนเขาอาจจะเรียกว่าผักหวานดงหรือประมาณนั้นนะครับ พันธุ์นี้ไม่ไม่น่าปลูกเพื่อการค้านะครับยอดไม่สวยแต่ถ้าไว้ปลูกไว้ไว้แกงไว้กินไม่ทานเนี่ยปลูกได้นะแต่ว่าถ้าจะจะปลูกไว้ขายเนี่ยไม่แนะนำนะครับแล้วให้ให้ยอดน้อยด้วยพันธุ์นี้นะครับ เนี่ยให้ยอดน้อยด้วยไม่ ไม่แนะนำให้ปลูกนะครับถ้าจะปลูกก็แนะนำให้ปลูกเป็นพันธุ์ยอดเหลืองใบใหญ่ นะครับ เป็นยอดเหลืองดีกว่ายอดจะอวบ แล้วก็แกงอร่อยด้วย นะ นี่ก็ชุดนี้ก็อายุสามปีนะครับที่ผมปลูกไว้ ส่วนต้นใหญ่พ่อปลูกไว้ครับ ได้เกือบสิบปีละ อ่ะอันนี้ต้นเล็กอันนี้ผมปลูก ก็อายุสามปี นี่ก็ต้นนี้ก็สามปีเหมือนกัน รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกๆที่ผมนำมาปลูกนะครับสามปีสามปีกว่านะครับรุ่นแรกๆที่นำมาปลูก หลังจากนั้นก็รุ่นสองรุ่นสามก็ตามมาเรื่อยๆ ก็อันนี้ต้นใหญ่ที่พ่อปลูกไว้ ดูบรรยากาศในสวนครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับ หน้าฝนเนาะที่ สภาพแวดล้อมจะเขียวนะครับเขียวเป็นพิเศษยุงก็เยอะนะ อ่ะนี่อีกต้นหนึ่งที่ยังยังเหลือรอดอยู่ผักหวานป่าชุดแรกที่นำมาปลูกนะครับสามปีสามปีกว่าๆ โตแค่นี้เอง ช่วงนี้จะเข้าหน้าฝนนะครับจะเป็นช่วงที่ ไม่ค่อยนิยมนะครับไม่ค่อยจะนิยมทานยอดแล้วแหละก็คือว่าจะปล่อยนะครับก็จะปล่อยให้เป็น ให้เขาแตกยอดแล้วก็ เป็นใบเป็นทรงพุ่มนะครับเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากัน แต่ว่าเขาก็ยังแตกยอดอยู่นะถ้าเราถ้าเราริดใบออกเรื่อยๆเนี่ยผักหวานป่าก็ยังแตกยอดอยู่ แต่ช่วงนี้จะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับก็เข้าแล้วแหละนะครับช่วงนี้ฝนตกแล้วล่ะเกือบทุกวัน ผักหวานป่าชุดเนี้ยที่พ่อปลูกไว้นะครับก็อายุสิบกว่าปี ปลูกไว้กับต้นสักเลยนะนะครับเนี่ยมันมันอยู่ด้วยกันได้นะครับต้นสักกับต้นผักหวานป่าเนี่ยเป็นแถวเลย นี่ เป็นแถวเลยผักหวานป่า นี่ก็กำลังแตกยอดนะครับเนี่ย แต่ก็มีผมก็มีปลูกเสริมนะครับต้นไหนตายผมก็เอามาปลูกเสริม นะ ก็อย่างเงี้ย ต้นนี้ก็อายุสองปีแล้วนะสองสามปีแต่มันไม่โตครับ คือถ้าเขาจะโตเขาก็แป๊บเดียวโตแต่ถ้าจะไม่โตก็จะ เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับผักหวานป่าก็เอาใจยากอยู่เหมือนกันนะครับ สำคัญเลยผักหวานป่าเนี่ยต้องการร่มเงา นี่ รุ่นนี้ก็รุ่น รุ่นอายุสิบปีกว่า ปลูกเป็นแถวนะครับเป็นแถวเป็นตรง อันนี้เป็นเป็นเป็นขอบเป็นรั้วเนาะเดี๋ยวจะทำรั้ว ตรงนี้จะทำเป็นรั้วตรงนี้ก็จะเป็น อ่ารั้วผักหวานป่าแล้วก็ ไม้เศรษฐกิจต้นสัก ส่วนข้างในก็จะเป็นยางนานะครับยางนา เก็บยอดไปแล้วนะครับผักหวานป่าเห็นว่ายอดมันน้อยก็คือเก็บไปแล้วเก็บไปไปทุกต้นนะครับ หวานป่า ที่สวนของผมนะครับ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พามาชมผักหวานป่า ที่สวนของผมก็จะมีพันธุ์ที่ไม่แนะนำให้ปลูกที่ ที่กล่าวไปก็คือพันธุ์ ยอดเขียวใบแหลมนะครับ พันธุ์นี้ไม่น่าปลูกจริงเพราะว่ายอดเขาจะไม่อวบยอดเล็ก นะครับแกงไม่อร่อยแต่มันก็แล้วแต่คนชอบนะแต่พันธุ์นี้ไม่เหมาะสมที่จะนำมาปลูกเพื่อการค้าครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ